สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับกบธีรนันท์ขายที่ดินสวยทำเลดีนะคะ วันนี้กบจะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อันนี้เป็นอำเภอบางปะมานะคะ เนื้อที่นะคะตรงนี้นะคะสวยงามมากด้านหน้าติดถนนสาย 3351 นะคะจากบางแม่ไม้นะคะ บางสามบางแม่ไม้ไปสุพรรณบุรีนะคะ ด้านหลังติดกับแม่น้ำท่าจีนนะคะ ซึ่งเป็นที่หมายปรองของหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่อยากจะมีที่ที่เดินทางสะดวกแล้วก็ติดแม่น้ำนะคะ อันนี้เป็นหน้าน้ำของด้านหลังนะคะ จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่นะคะ ด้านหลัง แล้วก็ยังมีกอไผ่ซึ่งให้ความร่มรื่นบ่งบอกถึงความเป็นธรรมชาติ ต้นไม้ต้นนี้นะคะ ชาวบ้านบอกว่าลูกของเขาสามารถที่จะนำไปตกปลาได้เลยนะคะ ไม่ต้องหาเหยื่อเลยและปลาชอบมากเลยนะคะ ก็สำหรับท่านใดนะคะที่ชื่นชอบในเรื่องของธรรมชาตินะคะ แล้วก็ รักในเรื่องของการเดินทางนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อตรงนี้ไว้นะคะสำหรับเป็นที่พักพิงถือว่าเป็นโฮมสเตย์เล็กๆสำหรับเราเลยได้เลยนะคะ เนื้อที่ทั้งหมดตรงนี้นะคะ1งาน 85 ตารางวานะคะ ก็มีเนื้อที่งอกอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ รวมๆแล้วนะคะ ที่กบกำลังถ่ายอยู่นะคะ เป็นเนื้อที่งอกทั้งหมดนะคะ เนื้อที่ตรงนี้ก็จะรวมอยู่ที่2งาน 15 ตารางวา กบจะพาเดินดูนะคะ จากด้านหลังไปด้านหน้านะคะ เราจะมีต้นจามจุรีอยู่ 2 ต้นในพื้นที่นะคะ อันนี้ทำการเคลียร์พื้นที่ไว้ให้นะคะ ตรงนี้นะคะอยู่ห่างจากวัดไผ่โรงวัว 28 เมตร28 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากโรบินสันสุพรรณบุรีนะคะ 16 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่มาจากตลาดบางลี่นะคะ ก็ห่างที่ 27 กิโลเมตรนะคะ แต่ถ้าใครที่จะไปที่อำเภอบางปะมาตรงนี้ห่างกัน 6 กิโลเมตรนะคะ ตรงนี้นะคะตอบโจทย์ของนักเดินทางเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่ชอบความเขาเรียกว่าท่องเที่ยวและอยากมีพื้นที่ไว้สำหรับพักผ่อนเวลาที่เราเดินทางมาเหน็ดเหนื่อย เราก็สามารถพักที่ตรงนี้ได้นะคะ สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบนะคะ ตรงนี้ขายอยู่ที่ราคา 1,300,000 บาทนะคะ สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะคะ ต่อรองราคากันได้นะคะ เนื้อที่ตรงนี้นะคะ หน้ากว้างด้านหน้า 12 เมตรนะคะ ความยาว 77 เมตร ด้านหลังนะคะ มีความกว้าง 14 เมตรนะคะ สามารถที่จะตั้งบ้านน็อกดาวน์นะคะ น่ารักน่ารักอยู่ได้เลยนะคะ ก็ทางนี้นะคะเป็นทางที่เขาเรียกว่าทางหมายเลข3นะคะ เป็นทางเลือกสำหรับคนที่จะเดินทางมาสุพรรณบุรี หรือว่าจะไปกรุงเทพนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังทำถนนสายหลักอยู่นะคะ ก็จะเลี่ยงมาใช้เส้นทางของบางสามนะคะ สุพรรณบุรีนะคะ ท่านใดที่ ชอบในเรื่องของการเดินทางสะดวกนะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นแม่น้ำท่าจีนนะคะ สวยๆนะคะ ก็บอกได้เลยนะคะว่าที่ตรงนี้ตอบโจทย์มากเลยนะคะสำหรับนักเดินทางนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ ที่ของเราก็จะ ทำการวัดเขตเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ จะอยู่ ตรงเสาไฟนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านขวานะคะ ก็ถมแล้วนะคะสองที่นะคะ ทั้งสองแถบทำการถมแล้วนะคะ เหลือที่แปลงนี้นะคะที่ยังไม่ได้ถมท่านใดซื้อไปนะคะ ก็ถมเพื่อให้เสมอถนนนะคะ แล้วท่านก็สามารถที่จะใช้ที่ทางนี้ที่ตรงนี้นะคะได้อย่างเขาเรียกว่าสะดวกสบายนะคะ น้ำไม่ท่วมถ้าหากว่าทำการถมนะคะ แต่ถ้ายังไม่ถมน้ำก็ท่วมนะคะ เดี๋ยวกบจะเดินขึ้นไปดูถนนด้านบนนะคะ อันนี้ให้ดูพื้นที่จริงนะคะ เพราะว่าเราขายแบบ พื้นที่เดิมๆกันเลยนะคะ เป็นพื้นที่ที่ตกทอดกันมานะคะ อันนี้เป็นทางที่มาจากแยกบางสามนะคะ ใครที่มาจากกรุงเทพนะคะ ก็ผ่านสี่แยกบางสามก็เลี้ยวขวามานะคะ แยกนี้นะคะก็จะตรงไปโผล่ที่9ห้องนะคะ หรือว่าจะไปที่บางปะมานะคะ แล้วก็สู่ถนนเส้นใหญ่นะคะ เดินทางมาถึงสุพรรณบุรีได้อย่างง่ายดายนะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ ที่ด้านหน้านะคะ ติดถนนสายหลักนะคะ ด้านหลังติดกับแม่น้ำไว้เป็นที่สำหรับพักผ่อนนะคะ ในการที่เราจะเดินทางหรือว่าวันหยุดนะคะสุดสัปดาห์นะคะ ก็มาท่องเที่ยวได้นะคะ ในพื้นที่ของเรานะคะ ที่เขาเรียกว่ามีความเป็นธรรมชาติ มีความพอเพียงนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อกับกบนะคะ ในด้านท้ายนะคะ กบจะทิ้ง LINE ID เอาไว้นะคะ แล้วก็เบอร์โทรนะคะ สามารถที่จะติดต่อผ่านมาได้นะคะ ในเรื่องของราคาหรือว่ามาดูที่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ กบก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักมาได้นะคะ ยังรอนะคะเจ้าของที่นะคะ สวัสดีค่ะ